สวัสดีครับ กระแสข่าวดังนะครับ บ้านตึกแถวโตโน่ ภาคิน เผยค่าตัวล่าสุด คุ้มไหมที่ยอมอาย เห็นค่าตัวแล้วยอมทำ หากเอ่ยชื่อถึงผู้ชายคนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักครับสำหรับโตโน่ ภาคิน คำวลัยศักดิ์หรือโตโน่ นักร้องนักแสดงชื่อดัง แม้ทุกวันนี้เขาจะมีทุกอย่าง แต่ชีวิตของโตโน่ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่น้อยมักจะมีคนรู้ว่าชีวิตก่อนเข้าวงการของโตโน่นั้น เรียกว่าลำบากสุดๆเลยก็ว่าได้ โดยโตโน่นั้นได้เล่าเรื่องราวชีวิตผ่านทางรายการชีวิตดีๆ Life So Good เจ้าตัวนั้นได้เผยว่าจุดเปลี่ยนของโตโน่เริ่มต้นจากการที่เขาสูญเสียคุณพ่อเมื่ออายุ 9 ขวบ และเขานั้นได้รู้ว่าครอบครัวเป็นหนี้ถึง 18 ล้าน ต้องขายทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในชีวิตเพื่อใช้หนี้ธนาคารและหนี้นอกระบบ ตอนนั้นครอบครัวสูญเสียทุกอย่าง เสียบ้าน เสียความสุข เสียความอบอุ่น ตอนนั้นก็เริ่มคิดแล้วว่าจะทำอย่างไง ถึงจะเอาสิ่งที่เสียไปก่อนหน้านี้กลับมาให้ได้ โดยโตโน่นั้นสัญญากับตัวเองไว้ว่าหากโตขึ้นจะต้องเป็นคนที่เอาความสุขกลับคืนมา เพื่อให้หญิงที่รักมากที่สุดนั่นก็คือคุณแม่ สุดลมโชย คำวิไลศักดิ์ ได้มีความสุขอีกครั้ง และเมื่อโตขึ้นนั้นโตโน่ก็ได้เดินทางไปทำงานที่ประเทศเยอรมัน ไปทำงานเสิร์ฟอาหารล้างจานขัดห้องน้ำ วันแรกที่ทำถึงกับพูดไม่ออก ไม่ว่ากินหรือภาพที่เจอ โดยใช้มือตักอ้วกในโถส้วม และได้ค่าแรงวันละ 1,000 บาท จนในที่สุดนั้นก็ได้โอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง ซึ่งโตโน่ก็เป็นโตโน่ได้ในทุกวันนี้ และเปิดบ้านของโตโน่ ภาคินที่จังหวัดขอนแก่น ตึกแถว2ชั้นในตัวเมือง ที่ตั้งใจเก็บเงินซื้อให้กับแม่ พร้อมเปิดห้องนอนหนุ่มโสดคนนี้ ไปดูกันว่าน่าอยู่แค่ไหน โดยวันนี้เราจะพาไปเคาะประตูบ้านของโตโน่ ภาคินที่จังหวัดขอนแก่นกันครับ ซึ่งโตโน่ ภาคิน 2 และโตโน่ ภาคิน 3 บ้านหลังดังกล่าวนั้นเป็นตึกแถว 3 ชั้น ตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยโตโน่นั้นได้เผยกับรายการตีท้ายครัวว่าซื้อให้กับแม่ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ส่วนสาเหตุที่เลือกตึกแถวเพราะว่าทำเลดีเพื่อทำค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัวในอนาคต และยกให้คุณแม่ดูแลเรื่องการตกแต่งภายในทั้งหมด สำหรับห้องนอนมี2ฝั่ง คือมุมนั่งเล่นกับเตียงนอน และตรงกลางนั้นคั่นด้วยที่วางหนังสือ และส่วนใหญ่เป็นนิยายจีนที่โตโน่ชอบอ่านนั่นเอง และเป็นอีกหนึ่งนักร้องที่มีคิวร้องเพลงตามผับที่ยาวเหยียดสำหรับโตโน่ ภาคิน ซึ่งหนุ่มโตโน่นั้นมีวงเป็นของตัวเองชื่อว่า The Dust และหลังจากที่มีคลิปท่าเต้นแบบเต็มคาราเบล ของโตโน่ที่เป็นไวรัลในโซเชียล ยิ่งทำให้หลายคนนั้นมีความสนใจ ในการขึ้นโชว์ของโตโน่มากขึ้นด้วย เพราะหลายคนก็อยากจะรู้ว่าต้องจ้างโตโน่ ภาคินราคาเท่าไหร่ ถึงได้เต้นมันหยดขนาดนี้ และวันนี้เราจะพาไปค้นค่าตัวของหนุ่มโตโน่กันครับ ซึ่งค่าจ้างร้องเพลงของ The Dust 1 ชั่วโมง มีเรทราคาเท่าไหร่กันบ้าง ขอย้ำว่าเป็นการร้องเพลงโชว์ตามผับบาร์ไม่ใช่ร้องตามงานอีเวนต์นะครับ ซึ่งตามต่างจังหวัดนั้นก็จะมีเรทราคาก็คือ 130,000 บาทต่อชั่วโมง กรณีบินไปราคาต่างจังหวัดไม่รวมตั๋วเครื่องบินที่พักรถตู้ในจังหวัด 2 คัน ซึ่งถ้าจังหวัดไหนบินไม่ได้ จะมีค่ารถตู้ขนอุปกรณ์ ซึ่งคิดตามระยะทางของแต่ละจังหวัด ซึ่งค่าตัวนั้นอาจจะไม่ตายตัวขึ้นลงแล้วแต่ที่ตกลงกัน และที่สำคัญนั้นก็ตามลักษณะงานที่จ้างไปด้วย ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ